Present con คือปัจจุบันใช้กับเหตุการณ์กำลังทำตอนนี้ is am are บวก ing now currently at the moment มันจะมีอยู่ tense หนึ่งค่ะที่เราแบบว่าได้ยินบ่อยมาก แต่เราก็เฮ้ยแต่งประโยคไม่ได้สักทีค่ะ และ tense นี้คือ tense ที่เราคุ้นอยู่แล้วนะคะนี่คือ present continuous นั่นเองค่ะนะคะและได้ใช้ทุกวันสื่อสารทุกวันและได้สอบตลอดเลยค่ะ present continuous นะคะมันแปลไทยง่ายๆเลยค่ะ แปลว่ากำลังทำเนี่ยนะคะหรือทำอะไรอยู่ตรงนั้นค่ะ เธอแต่ก่อนไปเรียน tense นี้อย่างจริงจังลึกซึ้งนะคะนักเรียนค่ะ อย่าลืมนะ นี่คือช่องใหม่ของครูดิวนะคะ ช่องครูดิว English Official นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ครูดิวรัวๆด้วยนะคะอ่าโอเค ก่อนไปเรียนค่ะ ขอทดสอบเธอหนึ่งข้อก่อนนะคะ ข้อนี้เนี่ยง่ายๆ easy มากค่ะ I dinner นะคะ for the family now ค่ะ ฉันเนี่ยนะแก คือกำลังนะคะทำกับข้าวเตรียมให้กับครอบครัวตอนนี้ค่ะคำตอบคือ I cook หรือ I am cooking ทุกคนฟังนะ มีคำว่า now เห็นไหมเห็น now ไหมนี่ค่ะ keyword เลย เราต้องการข้อไหนคะทุกคนคิดในใจแล้วก็กาเลยค่ะคำตอบคือ ถ้าทำตอนนี้ภาษาไทยคำว่ากำลังต้องมาแล้วค่ะ ภาษาอังกฤษคือ present con ก็ต้องมาเหมือนกันคือ I am cooking ตอบข้อ B boy ข้อนี้นะคะนักเรียนค่ะ อีกสักข้อหนึ่งค่ะ ข้อนี้ไม่ยากค่ะ John นะคะ his car at the moment เห็นคำว่า at the moment ไหมคะคำนี้ถ้าแปลไทยแปลว่า now ค่ะ โอ้จะเขียนยาวทำไมเนาะแต่ว่าทุกคนค่ะ ความหมายเดียวกันเลยค่ะนะคะ แปลว่าณขณะนี้ตอนนี้นะคะ ทุกคนแน่นอนค่ะทำตอนนี้ก็ต้องกำลังทำถูกไหม John is washing หรือ John is washed เติม ed ค่ะ ง่ายมาก present con คือ is am are บวก ing ตอบข้อ A นั่นเองค่ะ แปลว่าจอห์นนะกำลังนะคะทำความสะอาดหรือล้างรถของเขาณตอนนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหมไม่ยากดอกนี่คือ tense ที่ใช้บ่อยมาก คนเราคือ hey what are you doing I am บวก ing ตอบได้เลยค่ะจำกลอนนี้ที่ครูแต่งมาเพื่อเธอเพื่อ present con ก็พอนะคะทุกคนค่ะ มีกลอนเดียวและสอน tense เดียวนะคะมาทุกคนพูดตามครูดิวค่ะ present con คือปัจจุบันอ่านลองท่องสิใช้กับเหตุการณ์กำลังทำตอนนี้ is am are บวก ing now currently at the moment นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เราจะมาร้องเพลงเพื่อจำ present con ด้วยกันค่ะ งั้นๆนะคะจำตามครูดิวนะนี่คือกลอนที่แต่งเพื่อเธอ และแต่งเฉพาะ present content เดียวนะคะ ทุกคนค่ะลองตามค่ะ present con คือปัจจุบัน ใช้กับเหตุการณ์กำลังทำตอนนี้ Is am are บวก ing now currently at the moment มาค่ะ พร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะ พร้อมแล้วร้องตามค่ะ present con คือปัจจุบันใช้กับเหตุการณ์กำลังทำตอนนี้ is am are บวก ing now currently at the moment present con คือปัจจุบันใช้กับเหตุการณ์กำลังทำตอนนี้ is am are บวก ing now currently at the moment หมายความว่า present con นะคะคือปัจจุบันตอนนี้ค่ะ เป็น present คือตอนนี้นะคะ ต้องเป็นปัจจุบันนะคะ อดีตไม่เกี่ยวนะ ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังทำตอนนี้แล้วกันเนาะนะคะ โครงสร้างค่ะ is am are บวก ing นะคะ แล้วก็ keyword ค่ะ now ตอนนี้ค่ะ จดได้จดนะ currently แปลว่าตอนนี้เหมือนกันค่ะ และ at the moment สามคำนี้ใช้กับ present con ถ้าเจอในข้อสอบให้กา is am are บวก ing กับ keyword เหล่านี้นะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะกำลังทำตอนนี้เช่น I am driving to my workplace นะคะฉันกำลังขับรถไปที่ทำงานค่ะ หรือว่า she is now talking on the phone เห็น now ไหมคะ is am are บวก ing ค่ะ ตอนนี้หล่อนกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะ ข้างล่างค่ะ บางที present con เนี่ย ในบางกรณีนะคะไม่ได้แปลว่ากำลังเสมอไป แต่บางครั้งถูกใช้เพื่อบอกอนาคตที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอย่างเช่นนะคะ Tom is coming tomorrow พรุ่งนี้ทอมจะมาแน่นอนค่ะ มันแทนคำว่า Tom will come tomorrow ความหมายเดียวกันได้นะ นั่นเลยค่ะ เรามาทดสอบ keyword อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกคนประโยคข้างบนเนี่ย เราสามารถใส่คำไหนได้บ้าง ที่จะเป็น keyword สำหรับ present con ค่ะ สังเกตเนาะ she is talking on the phone ค่ะ หล่อนกำลังนะคะคุยโทรศัพท์ค่ะคำถามนะกำลังทำตอนนี้ค่ะ ควรใช้คำว่า yesterday now right now next week หรือคำว่า at the moment ได้ไหมคะ เอาคำไหนให้เขียนขึ้นมาถูกแล้วกันเนาะเริ่มค่ะ หล่อนกำลังคุยเมื่อวาน yesterday อันนี้ไม่ได้เลย เราต้องแบบผิดค่ะ ใช้ไม่ได้นะคะคำว่า now ตอนนี้ใช้ได้ไหมได้สิถูกปะนะคะคำว่า right now ณตอนนี้ค่ะ ใช้ได้ไหมได้เหมือนกันค่ะนะคะคำว่า next week อาทิตย์หน้ากำลังคุยอาทิตย์หน้าได้ไหมอ่ะไม่ได้ มันงงค่ะนะคะและนี่ผิดนะคะ และคำว่า at the moment กำลังคุยโทรศัพท์ตอนนี้อยู่ค่ะ ได้เหมือนกันตอบคือ at the moment กับคำว่า right now และ now คือ keyword ของเธอสำหรับ present con ข้างบนค่ะ ตัวอย่างข้อสอบมักจะออกสอบแบบนี้เสมอค่ะได้เลยค่ะ คืออาจารย์หรือว่าคนที่เอาสอบข้อสอบประเทศไทยเนี่ยเขาจะคิดเหมือนกันค่ะ คือเขาจะทิ้งช่องว่างเป็น tense ต่างๆ ให้เราเติม แล้วก็มี keyword ให้เราเห็นข้างบนค่ะ อย่างเช่นนะคะ my men นะคะ in the pool นะคะ แล้วก็ Right now อุ้ยเธอ ผู้ชายทั้งหมดหลายคนของฉันนะคะ My man อุ้ยโจทย์แรงมากค่ะนะคะ in the pool ด้วยค่ะนะคะ ในสระว่ายน้ำเธอนะคะคำถามนะคะ is swimming are swimming หรือคำว่า swam กันแน่ค่ะ ทุกคนคะ swim swam คือช่องสองนะโอเคป่ะ โอเคป่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออดีตใช่ไหมอะคำว่า right now มันมันบอกชัดเจนว่าคือตอนนี้แสดงว่าต้อง present con ค่ะ present con คือปัจจุบันใช้กับเหตุการณ์กำลังทำตอนนี้ แสดงว่าต้องเป็น is am are ข้อ A หรือ B ถูกต้องแต่ผู้ชายหลายคนคือ men ค่ะ ตัวนี้ verb ต้องผันตามนะคะนักเรียน ต่อคือ are swimming นะคะ ข้อ B boy ไม่ is นะ เพราะ is คนเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไปข้อ สอง ค่ะ my mom นะคะ คุณแม่ของฉันเนาะอะไรเอ่ย banana cakes at the moment ชัดมากมันมันมันแบบ obviously นั่นเลยค่ะคำว่า at the moment คือแปลว่าตอนนี้ค่ะกำลังทำตอนนี้ is am are บวก ing now currently at the moment ตอบเลยค่ะ ing นะ ตอบข้อ B boy is baking นั่นเองค่ะ คือแม่ของฉันนะคะกำลังทำการอบนะคะเค้กกล้วยให้ฉันกินตอนนี้ค่ะ อีกสักข้อหนึงค่ะ My sister ขีดค่ะ the museum next week เฮ้ยแก มีคำว่า next week มันต้องหาคำว่า will ปะ มี will ไหมอะใน choice ไม่มี will เลยค่ะทำไงดีคะครูดิวอ่ะ เคยบอกแล้วใช่ไหมว่า present con สามารถใช้แทน will ในความหมายคือจะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนคือสัปดาห์หน้าเกิดขึ้นชัวร์ค่ะ คือน้องสาวฉันจะไปเยี่ยมชมนะคะที่museum พิพิธภัณฑ์นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะ ตอบคือ is am are บวก ing ใช้แทน will ได้นะคะ ตอบข้อ C ค่ะ is visiting นั่นเองค่ะ เมื่อกี้คือ present con แล้วก็กลอนได้เลยค่ะนะคะ ทุกคนคะจำกลอนได้อยู่ไหมอ่ะไปท่องกันอีกรอบหนึ่งไหม present con คือปัจจุบันใช้กับเหตุการณ์กำลังทำตอนนี้ is am are บวก ing now currently at the moment ท่องเสร็จแล้วค่ะนั่นเลยค่ะ เราจะลอง challenge เธอ ให้แต่งประโยคในคอมเมนต์นะคะ ง่ายๆค่ะ ลองแต่งซิว่า ใครกำลังทำอะไรที่ไหนค่ะ ง่ายๆเลย ประธานหนึ่งตัวและ is am are ค่ะ บวก ing และบวกสถานที่ที่ไหนค่ะ in on at และเราจะใช้นะคะ เราเพียงมาใครเจ๋งสุดเรามาวัดกันเลยค่ะ ในคอมเมนต์นะคะนั่นเลยค่ะ และคุณจะตามไปคอมเมนต์แล้วก็ดูทุกคนเลยค่ะนะคะ ถ้าใครชอบนะคะแบบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ แค่กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คอนเทนต์หน้ามาใหม่เนี่ย เราจะเป็นคนแรกที่ได้ชมก่อนใครนะคะ ส่วนคลิปนี้ค่ะ present con ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ คลิปหน้าเป็น tense อะไรดีนะอ่ะใครอยากเรียน tense ไหนอ่ะลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Present con คือปัจจุบันใช้กับเหตุการณ์กำลังทำตอนนี้ is am are บวก ing now currently at the moment present con คือปัจจุบันใช้กับเหตุการณ์กำลังทำตอนนี้ is am are บวก ing now currently at the moment
Open ดูเรียน เย้